สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งจาก GTC นะครับ พบกับคลิปที่2นะฮะ ดูมุมขวาบนนะครับ เวลา วันที่ปัจจุบันนะครับ 18 เดือน 6 ปี 2015 นะครับ เราจะเริ่มจากไหนก็ดี เราทำให้คนตายเร็วหรือตายช้า มาฟังแผนการคร่าวๆกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมลืมไปไม่ได้เล่นนาน ตัวไวรัสเองมีวิวัฒนาการของมันเอง พูดผิดพูดถูก เราจะต้อง เอา ไปทำอย่างอื่นนะ เอาพอยต์ไปทำอย่างอื่น แพร่กระจายเชื้อโรคนั่นเองนะครับ เราเริ่มต้นที่อินเดียดีกว่า แล้วก็เร่งความเร็วสูงสุดไปเลย ทำไมถึงเริ่มต้นอินเดีย เพราะอินเดียมีทั้งท่าเรือและท่าอากาศยานนะฮะ สนามบินนั่นเอง เราสิ่งที่ทำก็คือต้องกระจายไวรัส เกมนี้ต้องใช้เวลาเรา เกมนึงจะจบไม่นานนะครับ ประมาณไม่เกิน 20 นาที เป็นเกมที่สั้นแล้วก็ ขึ้นอยู่กับการเร่งความเร็วของเราด้วยแหละ หยุดก่อน น้ำและอากาศ ติดที่อื่นแล้วครับ ไปติดเชื้อที่อื่นละ ติดเชื้อ ระดับต้นๆให้หมด นกพิราบด้วยติดเชื้อให้หมดเลย มันเป็นพาหะไปซะ no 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 ทนหนาว โอเค ให้มันทนหนาวได้ มีการ วิวัฒนาการตัวเองนะครับ ไวรัสผม เริ่มออกอาการ กระแสเลือดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเรียกว่าอาการว่าอะไร ไม่ใช่หมอด้วย แต่ก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้แล้วกัน จริงๆหาใน Google ก็ได้ครับ จดชื่อไป แล้วก็ไปหา ตอนนี้ผมไปเน้นถึงการทำให้คนติดเชื้อเยอะขึ้น โอ้ เพิ่มขึ้น มันต้องทนหนาวนะ ทนร้อน ทนยา ยังไม่มีคนติดเชื้อเลย ติดเชื้อทั้งโลกแล้วครับตอนนี้ เราควรจะ ทำให้พวกเขาตายดีไหม ยังติดเชื้อไม่มากพอ เริ่มมีการรักษาแล้ว ถ้าเริ่มมีการรักษาแล้วก็ควรที่จะทำให้พวกเขาติดเชื้อ ทนหนาวขั้น2 แล้วก็ ทำให้ อาการเขาแย่ ลง กำลังพยายามรักษาเราใช่ไหม ก็ต้องทำให้แย่ลง สมองตาย อาการดูจากกราฟที่ขวาทั้งปอดลำไส้ไปหมดแล้วนะ เลือดด้วย เอาให้มันไปให้หมดเลย ดูซิว่าผมจะชนะไหม Insanity ต่อไปให้มัน Insane ดีกว่า Insane คือวิกลจริตนะฮะ มันเพี้ยนละ ให้มันเพี้ยนนะ 34% แล้ว โอเค ใช่ไหมเนี่ย ผมจะทำลาย มวลมนุษยชาติเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้สินะ ตรงนี้ Insanity ให้มันคลั่งมาซะ ชนะครับผมชนะแล้ว เย่ชัยชนะครั้งแรกของเวอร์ชัน PC แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันแท็บเล็ตผมก็เล่นมาหลายตาแล้วนะ ก็ใช้ หลักการคร่าวๆก็ เป็นเกมที่สนุกดีนะครับ เป็นเกมที่ ถ้าเราตั้งใจที่จะเรียกว่าไง เรียนรู้จากเกมนี้ก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนี่ยมันแพร่ในทางไหนรวดเร็วขนาดไหน ผมใช้เวลาเท่าไหร่ในการแพร่ระบาดนะครับ ปีนิดๆนะฮะ ปีนิดๆเอง คราวนี้ลองมาดูกันว่า สิ่งที่ผมปลดล็อกจากการ ปลดล็อกนะ จากการเล่นเมื่อกี้ยังเป็นแบคทีเรียอยู่แหละ ต้องเล่นเยอะกว่านี้อีก ต้องเล่นหลายๆรอบนะครับ ถึงจะ เรียกว่าไง เล่นหลายๆรอบจะปลดล็อกความสามารถได้เยอะขึ้น ก็เดี๋ยวเปิด Dictionary แป๊บหนึ่ง ผมไม่เคยเห็น Unlock Zero Fail อะไรนะ ไม่รู้จัก เรามาดูกันดีกว่า มันทำอะไรวะ โอเค ได้เลยเพื่อน ได้ ability ใหม่มานะครับ ก็ ปลดล็อกยีนไป 2% เอง แสดงว่ายีนมีเยอะมากนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ